เอมอาจจะต้องลึกนิดนึงแต่เรื่องร้องเรายกให้คนนี้แล้วกันนะฮะ
ให้เปิดเลย
ให้เปิดเลยนะฮะ
นี่บอกเลยครับว่าเพลงแถบนี้ไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เงียบแล้วก็ให้ทุกคนบอกแบบเอาเลยเอาอีกนี่เรากำลังจะตกลงกันจริงๆเพราะฉะนั้น
อยากให้ทุกคนช่วยร้องกันเดี๋ยวท่อนฮุกของเพลงธีมดีกว่า
ถูกต้อง
ท่อนฮุก
ฮุกท่อนฮุกเหรอ โอเคโอเค
เอมเป็นคนที่ safe มากนะคะท่อนฮุก ได้อ่ะ
คือเอมรอท่อนฮุกแล้วกันดีไหมเดี๋ยวพวกเราต่อ
เรามากันสี่คนแล้วก็ร้องด้วยกันสิ
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
มา
ขอดนตรีหน่อยครับเฮ้ยดนตรีไปไหนวะ
เราจะร้องตามโอ้โห
เฮ้ย
รีบรีบเลยรีบเลย
งั้นเราร้องแบบไม่มีดนตรี
ได้เลย
ลองร้องแบบไม่มีดนตรีสิพร้อมกันใช่ไหมท่อนฮุกมันขึ้นยังไงนะ อาจจะไปเป็น
ฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาด้วยใจฝัน
พร้อมๆกันครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
นะฮะ ว่าทุกคนเคยช่วยๆกันร้องวันนี้
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
พร้อมกัน
จะไปเป็นดาวให้ทุกสายตาจ้องมอง ให้คนชื่นชมตัวฉัน สักวันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจเพราะคนอย่างฉันจะให้ฝัน
ก็คนอย่างฉันจะให้ฝัน
ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่
ไม่เคยท้อ บอกตัวเอง
ใจ
ว่าให้สักวัน
ว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉันพร้อมๆกันว่า Academy Fantasia สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อยังไม่ไป
ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเซลฟี่พร้อมกันทั้งหมดนะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวน้อง จะหันหลังให้คนดูนะครับ คนดูหันหน้าไปทางน้อง หลังจากเซลฟี่กันเสร็จก็ใครมีของมอบก็มอบให้น้องหน้าเวทีได้เลยนะครับ แล้วพอมอบของเสร็จเราจะไปถ่ายรูปกันข้างหน้า
บอกอะไรให้ครับหยุดกดถ่ายครับ
เฮ้ยจริงดิ
เมื่อกี้มันเหมือนกดแล้วนะมันไม่ติดหวา ช่างมันเถอะ
เอานะครับ ขอป้ายลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นนะครับ เอาครับ 1 2 3อีกรูปนะครับ
นะคะมาขอเฮหน่อยนะคะทุกคน 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคครับใครมีของน้องมอบให้น้องเชิญได้เลยนะครับ
ขอโทษพี่ซันนี่ด้วยนะคะ
และเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันที่ mini stage ข้างนอกนะครับ
ผิดตั้งแต่กูแล้วแหละ เหมือนกดไปแล้วนะ